ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ จะมาใส่ zip เสื้อกันหนาวแบบเร่งด่วนให้ดูนะคะ ว่าช่างซ่ามีเทคนิคยังไงมาค่ะ ใส่ zip ยาวของเสื้อกันหนาวค่ะ ช่วงนี้จะเป็น season เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ ช่างซ่าจะใช้เวลานิดเดียวเองนะคะ เพื่อจะใส่ให้ดูค่ะ เลาะของเก่าออกก่อนนะคะ เราเลือกใส่ฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ลงมาให้สุดที่เราแกะนะคะ นี่ ค่อยๆจับค่ะ จับตัวนี้ยึดก่อนค่ะ ยึดกับไอ้เส้นนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆมาตามเส้นเลยค่ะ ให้ zip อยู่กับด้านในด้วยนะคะ จับตัวนี้เข้านะคะ ตรงหัวเนี่ย เข้าในหลูบผ้านะคะ แล้วก็ จับมาเรื่อยๆค่ะ ระวังเข็มนะ เย็บไอ้นี่นะคะ แล้วก็มาดูว่าเรา แซกให้เขาตรงนี้มันเป็นยังไงมั่ง ลงอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ เพื่อความแน่นหนาให้ลูกค้าค่ะ ได้ขอให้เป็นสีได้เดียวกันกับผ้านะคะ เก็บรายละเอียดค่ะ ฝั่งนี้ได้แล้วทีนี้เราก็มาฝั่งนี้ จับดูนะคะ เขาชนกันระดับไหน บึ๊บ บึ๊บ เขาชนกันระดับไหน zip เนี่ยค่ะ ท้ายริมสุดนะคะ แล้วเราก็เย็บเลยทีเนี้ย เป็นไปได้เย็บสัก2รอบนะคะ เพื่อความทนทาน ติด zip ยาวแบบว่าเร่งด่วนนะคะ นะคะ เสร็จแล้วปึ๊บ เขาก็จะมาได้ริ้วเดียวกันค่ะ เช็คความเรียบร้อยว่าตรงกันไหม เนี่ยค่ะ เก็บขี้ลงขี้ได้ที่เราเลาะออกนะคะ อย่าให้ฟันได้กิน zip นะคะ เนี่ย ดูข้างล่างฟัน เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนี่คะเห็นไหม ง่ายๆ10 นาทีนะคะ เนี่ย จับตัวบนตัวล่างประกบกันนะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยอยู่ร่องกลางเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ5 นาทีเอง เทคนิค DIY อะค่ะ สำหรับเสื้อน่ะกันหนาวนะคะ ที่ ใส่หน้าหนาวหรือเสื้อแจ็คเก็ตมอไซค์อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ จับบนล่างคู่กันเย็บตรงมาเลยค่ะ ไม่ต้องดึงผ้านะคะ วางผ้าให้มือเบาๆค่ะ เทคนิคเร็วและคล่องค่ะ